สวัสดีค่ะ ชาว Mango Zero พวกเรา
Last Idol ค่ะ
เย้
ก็คือ Last Idol เนี่ยเป็นรายการ Survival Audition ค่ะ เราก็เห็นประกาศผ่านทางเพจด้วย แล้วก็ตามที่ต่างๆด้วยตามป้ายต่างๆ ก็เลยมาสมัครรายการนี้ดูค่ะ แล้วก็ Audition จนมาเป็นพวกเรานะคะ สมาชิกชั่วคราวทั้ง 7 คน หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าสมาชิกชั่วคราวทำไมถึงเป็นสมาชิกชั่วคราวใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้น้องขนมหวานนะคะ เป็นคนบอกนะคะว่าทำไม
ค่ะสมาชิกชั่วคราวนะคะ ก็คือสมาชิกที่ยังไม่แน่นอนกับตำแหน่งค่ะ หรือว่าเป็นสมาชิกตั้งต้นของรายการ Last Idol ค่ะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆ สัปดาห์ตามผลของการแข่งขันค่ะ
เก๋ก็จะส่งเป็นเหมือนเอาคลิปมา edit เองค่ะ มีทั้งร้องทั้งเต้นเลยค่ะอายตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ หนูก็ร้องเพลงอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าหนูมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยค่ะ หนูอัดหน้าบ้านค่ะ แล้วรถก็ผ่านด้านหลังแบบ <laughs> ฟิวฟิวฟิวแล้วตอนนั้นก็ไม่มีหน้าม้าด้วยค่ะ แล้วก็ลมก็แรงด้วย ก็หนูรู้สึกว่าหน้าบ้านมันแบบสวยค่ะ ถ่ายกับรั้วบ้านแล้วรั้วบ้านมีเสน่ห์อะไร ใช่ค่ะ
ของม่านมุกตอนที่อัดคลิป audition ใช่ไหมคะ ร้องกับเต้นเพลง Silent Majority ของ Keyaki Saka 46 ค่ะ ก็แบบเป็นเพลงเท่ๆ เราก็อยากที่จะโชว์มุมมองแบบเท่ๆ ให้ทุกคนเห็นบ้าง
ต้นน้ำก็อัดคลิปแนะนำตัวเองแล้วก็คลิปร้องเพลงค่ะ หนูอัดที่สตูดิโอค่ะ ที่หนูไปถ่ายดิสนีย์คลับค่ะ
ส่วนของขนมหวานก็ร้องเพลงซะส่วนใหญ่ค่ะ แบบประมาณว่ากวาดเสน่ห์ใส่กล้องอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ร้องหรือว่าเต้นไปด้วย ใช่แล้วก็อัดอยู่ในห้องค่ะอยู่ที่บ้านค่ะ
ของหนูนะคะ หนูก็เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงค่ะ แล้วก็อัดในห้องนะคะ มีตุ๊กตาเป็น prop อยู่ข้างหลังเลยค่ะ
ส่วนของหนูก็ร้องเพลงค่ะ เพลงของขวัญ มีไม้กวาดเป็น prop ตัวตาลเองนะคะ ก็กำลังหางานอยู่ด้วย แล้วก็เล่นหุ้นค่ะ เล่นหุ้น <laughs> ติดได้ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เล่นหุ้นทั้งคู่เลยค่ะ ก็เลยอยากให้หนูลองทำดู
หนูนะคะ หนูค่อนข้างเป็นเด็กเรียนนะคะ หนูส่วนใหญ่ก่อนที่จะมาอยู่ใน Last Idol Member ชั่วคราวใช่ไหมคะ หนูก็แบบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ค่ะ เรียนไปเรียนโรงเรียนวันนี้นานไปเรียนพิเศษหลังเลิกเรียน
ค่ะของหนูก็ใช้ชีวิตม.ปลายอย่างคุ้มค่าค่ะเหมือนอยู่กับเพื่อนบ่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เตรียมสอบเข้ามหาลัยค่ะ ที่จริงหนูอยู่ม.5 แต่ว่ามันควรจะเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ ใช่
ส่วนต้นน้ำเคยเป็นพิธีกรรายการดิสนีย์คลับของช่อง 7 HD ค่ะ แต่ว่าถ้าตอนนี้ไม่ได้เป็น Last Idol ก็คงต่อยมวยอยู่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ หนูรู้สึกว่าเป็นกีฬาที่มันออกได้ทุกส่วนค่ะ แล้วมันก็เหมือนได้ปลดปล่อยด้วย
เดี๋ยวจ้างเป็นบอดี้การ์ด
ฉันเป็นฮิตอดี้
ก็ม่านมุกนะคะ เป็นไอดอลอยู่วง Sweat 16 ค่ะ แล้วก็ทำงานที่คือวิทยุ J Channel ของโยชิโมโตะค่ะ ก็เป็นไอดอลมาก่อน ตอนนี้ก็ยังเป็นไอดอลอยู่นะคะ แล้วก็จะตั้งใจกับ Last Idol ให้เต็มที่เหมือนกันค่ะ ก็คือตอนนี้ก็จะมีตารางต่างๆออกมาใช่ไหมคะ ทั้งตารางซ้อมด้วย แล้วเราก็จะเห็นตารางงานของ Sweat อยู่แล้ว ก็จะพยายามไม่ให้ทุกอย่างชนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันดันต้องชนจริงๆ ก็ต้องแบ่งเวลาให้ได้ค่ะ ว่าเราจะต้องไปตรงนู้นเท่าไหร่ แล้วก็มาตรงนี้เท่าไหร่ มุกว่ามันเป็นเรื่องของการพยายามหาจุดที่แบบว่าลงตัวซึ่งกันและกันค่ะ คืออย่างตอนแรกตอนที่เขามาสมัครใช่ไหมคะ คือหนูก็ไปคุยกับประธานบริษัทของโยชิโมโตะเลยค่ะ ว่าหนูอยากลองตรงนี้นะ เขาก็เหมือนกับอยากให้หนูแบบว่าทำในสิ่งที่หนูชอบ หรือว่าอยากที่จะให้แบบเราผลักดันยิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย เขาก็เลยไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็อนุญาตให้เรามาทางนี้อย่างเต็มที่ค่ะถูกป่ะ
ตอนนั้นก็ <laughs> อยู่หน้าบ้านแล้วก็เอาแป้งปะต้นไม้ค่ะ หาเลขค่ะเผื่อจะถูกหวย ไม่ใช่ค่ะ <laughs> โอ้เป็นนักดนตรีค่ะ เล่นดนตรีก่อนเข้า LAST Idol ค่ะ
เล่นอะไร
เล่นแซกโซโฟนค่ะ
ค่ะเก๋ค่ะก็ อยู่มหาวิทยาลัยปีหนึ่งแล้วค่ะเรียนพยาบาลค่ะแล้วก็ ก่อนหน้านั้นที่จะเข้ามาเรียนพยาบาลนะคะเก๋เคยเป็นเด็กฝึกหัดมาก่อนก็เลยมีพื้นฐานในการร้องและก็การเต้นก่อนที่จะมาเป็น Last Idol ค่ะ
กติกาของ Last Idol นะคะ ก็จะมีผู้ท้าชิงมาท้าตำแหน่งของเราทุกวีคและก็จะมีกรรมการ 4 คนค่ะ ซึ่งจะมีกรรมการคนเดียวที่จะเป็นผู้ชี้ชะตาว่าใครเป็นผู้แพ้หรือใครเป็นผู้ชนะ ใครที่อยู่จนถึงวีคสุดท้ายได้ก็จะได้เดบิวต์เป็นตัวจริงค่ะ
อย่างนี้เลยบอกว่าหนูขอเลือกพี่ม่านมุกค่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะออกมาเจอกันตรงกลาง แล้วก็ ตรงกลางนั้นน่ะก็จะเป็นพื้นที่ในการเป็น stage battle ในการที่จะร้องเพลงอะไรก็ได้ที่คุณเตรียมมา แล้วเราก็เตรียมไปเหมือนกันนะคะ จะไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงเดียวกันด้วย จะเป็นเพลงแนวไหนก็ได้ จะมาร้องอย่างเดียวหรือจะมาเต้นด้วยก็ได้ แล้วเราก็จะแข่งขันกัน พอหลังจากแข่งขันกันเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีกรรมการเป็นคนตัดสิน ซึ่งจริงๆแล้วรายการนี้นะคะ ไม่ได้วัดกันที่โอ้ต้องแบบร้องเพลงเก่งหรือว่าเต้นเก่ง คือเราไม่ได้วัดความเก่งที่สุด แต่เขาจะมองกันที่เรื่องของเสน่ห์ว่าทำให้กรรมการรู้สึกชอบได้ไหม
เหมือนกับเราต้องฝึก skill ตัวเองให้พร้อมออกรบตลอดเวลาค่ะ เหมือนกับว่าพวกเราก็จะมีการฝึกร้องเพลงที่จะ battle ในรายการด้วยค่ะ แล้วก็ฝึกควบคู่ไปกับเพลง Bandwagon ค่ะ ซึ่งเราต้องทำออกมาให้ดีได้ทั้งคู่ค่ะ
ถ้าเป็นตาลนะคะ ตาลอาจจะท้าชิงน้องต้นน้ำค่ะ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่โดดเด่นค่ะ แล้วก็เป็นที่จับตามอง แล้วจะชนะไหมก็แล้วแต่กรรมการค่ะ
หนูก็อยากท้าชิงกับต้นน้ำเหมือนกันค่ะ เพราะว่า เหมือนหนูกับต้นน้ำใช่ไหมคะ ก็รุ่นเดียวกันใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนเราจะได้วัดความหล่อเท่ไปในตัวด้วยค่ะ ว่าแบบใครหล่อเท่มากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หนูก็อยากได้หมวกของต้นน้ำเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวต้นน้ำซื้อให้
ต้องการอีกคนไหมคะ
<laughs>
ของหนูก็อยากลองท้าชิงกับพี่มันมุกค่ะ เพราะว่าอยากรู้ว่าเราจะสามารถแบบล้มพี่เขาได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะแปลว่าก็อยากรู้ว่าเราจะมีศักยภาพพอที่จะชนะพี่เขาได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วหนูก็อยากหล่อเท่เหมือนสองคนนี้ด้วยค่ะ <laughs> เกี่ยวไหมนั่นแหละค่ะ
เรา fierce ไม่ใช่เหรอคะ
เป็นคน fierce
ใช่ค่ะหนู fierce ด้วยค่ะ
ต้นน้ำนะคะ ต้นน้ำอยากท้าชิงพี่ม่านมุกค่ะ
เฮ้ย
<laughs> เพราะว่าด้วยความที่ต้นน้ำติดตามพี่ม่านมุกมานาน แล้วก็แบบพี่ม่านมุกเป็นคนที่ต้นน้ำนับถือค่ะ ก็เลยคิดว่าคงจะภูมิใจมาก ๆ ที่ได้ร่วมแข่งกับเขาสักครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าได้ใกล้ชิดกับคนที่เราชอบด้วยค่ะ
ก็
ท้าชิงตัวเองค่ะ
เอาหงหยกแล้วกันค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรค่ะหมั่นไส้ ล้อเล่นล้อเล่น
เหมือนไส้หน้าบ้าน
รักรัก ก็คืออย่างในวง Last Idol เนี่ย คือก็จะมีคนเบียวๆอยู่ไม่กี่คนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วหงหยกก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่า เรารู้สึกว่าเด็กคนนี้แหละ ต้องเจอสักหน่อยแล้วอะไรอย่างนี้
ก็มาดิค่ะ
บวกไหมน้องไม่ยอมทุกคน ก็เลยขอเลือกเป็นหงหยกแล้วกัน
หนูรับคำท้าพี่มันมุกค่ะ เพราะว่าหนูอยากอยู่ในสายตาพี่มันมุกค่ะ
เก๋ก็อยากท้าชิงพี่มันมุก
ท้าชิงพี่ม่านมุกกันหมดเลยค่ะ
เหตุผลเดียวกันกับทุกคนที่เลือกพี่มันมุกเพราะว่าพี่มันมุกมีประสบการณ์มาก่อน ก็เลยอยากจะ <laughs> เทียบความสามารถว่าตัวเองจะได้แค่ไหนของพี่มันมุก
สำหรับใครที่อยากติดตามรายการ Last Idol นะคะ ทุกวันอาทิตย์ 12นาฬิกา30 นาทีถึง 13นาฬิกา30 นาทีทางช่อง 7 HD นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
ตำแหน่งอาจจะอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไปนะคะ
ว้าว